สลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้ว่าจะมารีวิว ร้านอาหารเลียบทางรถไฟสถานีพัฒน์ยี่สิบห้านะคะ ร้านแรกเลยนะ ร้าน ถังถังหมาล่าทังนะ วันนี้ดีใจมาก หยิบอาหารได้ในราคา แปดสิบแปด บาทนะคะ รวมน้ำเปล่าอีก สิบ บาท เป็น เก้าสิบแปด บาท เดี๋ยวเราไปดูนะ แปดสิบแปด บาทมีอะไรบ้าง ได้เนื้อด้วย ไปค่ะ นี่นะ นี่ ไหน นี่ราคา แปดสิบแปด ของเรา อันนี้อะไรเนี่ย สาหร่ายวากาเมะหรือเปล่า จิ้มน้ำจิ้มเขานะคะ แถมได้น้ำจิ้มเขา อืม มันคืออะไรไม่รู้อะ กรอบๆเหลืองๆ อร่อยมาก อืม อืม เนื้อนะขีดละสี่สิบห้าบาท เราก็ตักมาเยอะนะ แต่ถูก สามสิบเก้าบาท อืม อร่อยมากค่ะ อืม ฟองเต้าหู้ ของโปรด อืม กว่าจะกลับได้ อร่อยมากค่ะ
เสร็จจากของคาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อของหวานกันเลย
ต่อไปนะคะ จะเป็นร้านเตี่ยนซิน ก็คือเมนูเต้าหู้นมนัวตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่ง ขนมปังกัน เพราะว่าอร่อย สั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ได้
ได้โอเค งั้นสั่งที่โต๊ะ ค่ะ ขนมปังต้องไปสั่งด้านใน ค่ะ น่ากินมาก อุ๊ย แต่ว่าอยากกินไอ้ข้าวเหนียวดำ ก็มีสเลอปงสเลอปี้ ขนมปังต้องสั่งข้างในใช่ไหมคะ ที่เป็นโทสต์อยู่ข้างใน อ๋อ โอเค โทสต์กล้วยหอมไอศครีมกะทินะคะ แต่ว่าขอชิมไอศครีมกะทิเขาก่อน แล้วก็เราสั่งอะไรอีกอะไรคะอะไรอีกคะเอ่อขนมหวาน แล้วก็ซาลาบี้อีกเหรอ ไม่เอาแล้ว อุ้ยให้เยอะจังค่ะขอชิมแค่ช้อนเดียว จะชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไงเฉยๆเผื่อจะเปลี่ยนรสชาติให้กิน ของหวานแล้วจบพอ ชิมไหม อร่อยไหม ก็น่าจะเข้ากับกล้วยหอมอยู่นะ เอาเป็น โทสต์กล้วยหอมไอศครีมกะทิหนึ่งแล้วก็ อันนี้นะคะ หวานเย็น เอากินทีละอย่างก็ได้ สั่งอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ อ่าโอเค ไป นั่งข้างในหรือนั่งข้างนอก รอนานมากเลยค่ะ รอมา ยี่สิบ นาทีแล้ว เขาก็ค่อยๆทำอยู่นะโทสอะ แต่ว่าแบบหอมมากค่ะ ตอนนี้กำลังกริลกล้วยอยู่ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
มาด้วยนะครับที่ช้า
จ้า
ครับ
<laughs> เขารู้แน่เลยว่าเราว่าเขาช้า
มาแล้วค่ะ ดูสิคะ ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะลองหั่นเลยนะคะ อุ๊ย ไม่ได้ น้องถ่ายรูปก่อน โอเคนะคะ กล้วยหอมจอมซน โอ้ สุดยอดเลยค่ะ จะชิมได้ไหมเนี่ย น่าจะหวานมาก แล้วก็ทำไมมันกระเด็นกระดอนแบบนี้คะ อ่า มาไว้บนนี้ อ๋อ นานนะคะกว่าจะได้คำหนึ่ง อืม อืม อร่อยมาก ไอศกรีมกะทิ เข้ากันดีมาก ไม่หวานด้วย มาชิมค่ะ
เอาอันนี้ เอาเอาลูกชิ้นหนูมาดิ <chuckles> อืม
มีความเข้ากันมาก โทสต์กับลูกชิ้น อร่อยมากเลย จริงๆนะ
อร่อยจริง
คือแบบ หอมเนย แล้วก็ไอศกรีมกะทิดีเราไม่เปลี่ยนรสชาติไอศกรีมเนาะ
ๆใช่แล้วก็แบบไม่หวานมากอ่ะ
เออไม่หวานมากอะ
แบบ
รอ รอ รอนานแต่ว่าอภัยได้ <laughs>
อภัยได้เพราะว่า เมื่อกี้กล้วยเกือบไม่มีใช่ไหม
อืม
จะโมโหละ
เขาต้องไปซื้อกล้วยก่อน น้ำตาลกรึบๆอืม อืม
นี่ก่อนอะ
อยากให้ได้ยินเสียง
นี่มันเหมือนวิดีโอนั้นอะที่เวลากินของอร่อยอะแล้วก็แบบ
เออ ต้องทำคลิปไหนอะ ต้องอ่านแบบแนวตั้ง หืม
ถ้าฝนตกนี่ก็คือแบบฮาเลยนะ
หืม
ถ้าฝนตกนี่ฮาเลยนะ
อร่อยมาก กรึบได้ยินเสียงกรึบๆนะ <laughs> ขนมปังเขานะ อร่อยมาก อร่อยมาก มาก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 อ่ะ ปกติกินโทสนะ ขนมปังไม่เคยหมดนะคะ ดูสภาพ อันนี้หมดแล้วค่ะ อร่อยที่สุด ต้องมาลองนะคะ เลียบทางรถไฟอยู่แล้ว เก็บ มีน้ำตาลทรายแดงอยู่บนโต๊ะนะคะ
ไปต่อเมนูหวานเย็น
ใส่ไปเลยค่ะ อ๋อ ส่วนใหญ่เขาจะทำไม่หวานมากแล้วให้ใส่เอง โอเค ชิมก่อน หอม อันนี้จะหอมแบบกลิ่นควันเทียนนะคะ คิดตัง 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 มันก็ยังไม่หวาน ไม่เอาอันนี้ อืม ไม่หวานเลย ต้องเติมน้ำเชื่อมไหม ปกติก็กินไม่หวานนะ แต่อันนี้ไม่หวานเลยอะ
เขาลืมเปล่า
เขาลืมใส่น้ำเชื่อมปะ เดี๋ยวไปขอน้ำเชื่อมเขาก่อนเดี๋ยวมา อันนี้นะ ใส่น้ำเชื่อมแล้วหวานมานิดนึง อืม ทับทิมกรอบมันก็ ไม่ค่อยหวานอะ ไม่ ไม่กรอบเท่าไหร่ นี่นี่ดูเส้น ดูเส้น ดูเส้นสลิมซะก่อน หยิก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 นิดนึง เส้นมันแข็งแข็งมาก ทับทิมกรอบก็แข็งแข็งนิดนึง แต่ว่าจะบอกให้ว่า ถ้ามาร้านเนี้ย ต้องสั่งโทสต์กล้วยหอมจอมซนนะคะ กับไอศกรีมกะทิ โอเคค่ะ ก็เราก็ชิมมาหลายร้านแล้วนะคะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วอิ่ม บ๊ายบาย